วันนี้เราก็อยู่ที่กาแฟคนรักสวนกันนะคะ อยู่ตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ แล้วก็ร้านกาแฟแห่งนี้มีต้นไม้ที่สวยงามมากๆ เราจึงมากันนะคะ แล้วก็การตกแต่งร้านก็งดงามมากเลย เราไปซื้อของเข้ามาแล้วนะคะ ร้านเขาสูงมากสูงประมาณ3ช่วงตัวนะคะ แล้วก็เป็นกระจกรอบด้านแล้วก็มีสวนรอบๆ สวยมากค่ะ เราซื้ออะไรกันมาบ้างนะ หมดไปแล้วนะอันนี้เห็นร่องรอยบ้าง นี่คือน้ำส้มคั้น2แก้วราคา 170 บาท ขนมเค้กแสนอร่อยนะงดงามมากเป็นขนมเค้ก หมดไปแล้วนะไม่กล้าให้ดูซากที่เหลือ 120 บาท แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในสวนนะโอ้มีสระ ปลาคาร์ฟนะ มีสวนมีต้นไม้แปลกๆให้เราดูนะคะ ก็มีดนตรีเพราะๆด้วยนะก็ต้องไปฟังข้างในกันนะ ถ้าเกิดว่าก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจสบายๆก่อนไปทำงานกันต่อนะคะ โอเคครับ น้ำส้มใบโรสแมรี่ไหมเนี่ย
ช้าน่าจะหันลงน้ำไป
อืม
หายไปถึงไหม เราไม่สบายโอ้เป็นไรเนี่ย เราไม่สบาย
ทำไมพี่ว่าเขาไม่สบายล่ะ
นี่ไงแผลใหญ่มากเลย เนี่ยแผลใหญ่มากเลย โอ้ยโดนอะไรมาเนี่ย ทำไมมาเนี่ยแผลใหญ่มากเลย จ๋าหายไวๆนะจ๊ะ หายไวๆ
จะไปดูมะกรูดกันนะคะ วันนี้ แน่ใจว่าเป็นมะกรูดนะดูแล้วอาจจะเฉยๆแต่ต้องเทียบกับฝ่ามือดูนะ นี่ฝ่ามือ เท่าฝ่ามืออะฝ่ามืออบไม่ได้ นี่ใช่มะกรูดเหรอ เขาเรียกมะกรูดแน่นะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นมะกรูดนะ ลองดูอีกทีนะ นี่เท่ากับฝ่ามือเลย ปลาคราฟสีเหลืองสีแดง สวยๆทั้งนั้นเลย นี่อยู่ที่ นะคะกาแฟคนรักสวน กินจนไม่ไหวแล้ว โอ้ ก้อนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย นับไม่ถ้วนนะอร่อยมากอร่อยเด็ด มันเรียกได้ผลนะเนี่ยพี่นกเรียกปุ๊บพี่นกรู้ว่ามันจะกินเลย ระวังครีมเวอร์ กินกันจุกแล้วนะเอาไปแบ่งเพื่อนๆมั้งเถอะ โอเคเริ่ม อิ่มแล้ว3 ก้อนแล้ว
น้ำตกเหรอ
เปล่าเลยกินหมดเกลี้ยง นี่มารอทานขนมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะเราจะมีขนมให้ทานนะรอเดี๋ยวนะ มาแล้วขนมพี่เขามาแล้วค่ะ เอาขนมมาก้อนเดียวเองนะไม่แบ่งแค่ก้อนเดียวเท่านั้น